ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สี่ร้อยสิบห้า ยวนยางเถิง ยวนยางเถิงเป็นที่รู้จักกันในชื่อดอกเรินตงในตอนแรกจะมีสีขาวจากนั้นกลายเป็นสีเหลืองชาวบ้านเรียกมันว่าดอกสายน้ำผึ้ง ยวนยางเถิงจะผลิบานในฤดูใบไม้ผลิระยะเวลาออกดอกของมันค่อนข้างยาวนานจนกระทั่งฤดูใบไม้ร่วงก็ยังคงเห็นดอกไม้ชนิดนี้ได้ แม้ว่าดอกไม้ชนิดนี้จะพบได้บ่อยในชุมชนหมู่บ้านแต่ในพระราชวังกลับไม่ค่อยพบเห็นนักเนื่องจากในพระราชวังมักจะปลูกต้นไม้ที่ล้ำค่าหายาก ดอกสายน้ำผึ้งดอกเล็กๆเมื่อเทียบกับดอกโบตันอันสง่างามที่มีสีสันสดใสจะเปรียบกันได้อย่างไร ประโยคคำถามของเจียงซื่อช่างประหลาดยิ่งนักบรรดาเหล่านางสนมอดไม่ได้ที่จะมองหน้ากันไปมา พระชายาเยี่ยนอ๋องเอ่ยถามถึงยวนยางเถิงว่าปลูกไว้ที่ใดในวังหมายความว่าอย่างไรกัน สะใภ้เจ็ดการที่เจ้าเอ่ยถามถึงยวนยางเถิงเกี่ยวข้องกับเรื่องในวันนี้หรือไม่จิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยถามขึ้นอย่างช้าๆท่าทางของเจียงซื่อดูสงบนางตอบว่าหม่อมฉันยังไม่แน่ใจนัก จึงขอเอ่ยถามก่อนเพคะ บางทีอาจเป็นเพราะการที่เจียงซื่อรักษาดวงตาขององค์หญิงฝูชิงได้อีกทั้งก่อนหน้านี้นางมักแสดงถึงทักษะมากมายที่แปลกประหลาด แม้จิงหมิงฮ่องเต้จะมองไม่ออกและไม่อาจเชื่อมโยงยวนยางเถิงอันไม่เป็นที่สะดุดตา ว่าเกี่ยวข้องกับการตายขององค์หญิงสิบห้าได้อย่างไรแต่ก็พยายามอดทนต่อคำถามของพระชายาเยี่ยนอ๋องทุกคนได้ยินแล้วหรือไม่ เจียงซื่อเอ่ยถามเกี่ยวกับเรื่องในพระราชวังบรรดาองค์หญิงใหญ่หลงหยางผู้ที่อาศัยอยู่นอกพระราชวังจึงไม่รู้สึกอย่างไรแต่องค์หญิงที่ยังไม่ออกเรือนและอาศัยอยู่ในพระราชวังพากันกระสับกระส่ายทุกคนครุ่นคิดถึงความหมายของเจียงซื่อ พวกเจ้าทุกคนลองคิดดูให้ดี หากคิดไม่ออกข้าจะส่งคนออกไปดูว่าตำหนักของผู้ใดมียวนยางเถิงอยู่แม้จิงหมิงฮ่องเต้จะไม่ได้เอ่ยสิ่งใดออกมา อีกแต่คำเตือนนี้ก็ชัดเจน เดิมทีนี่เป็นงานเฉลิมฉลองที่ธิดาสุดที่รักกลับมามองเห็นได้ทว่าธิดาอีกคนหนึ่งจะต้องมาจบชีวิตลงเนื่องจากถูกวางยาพิษหากไม่ใช่เพราะได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี คาดว่าจิงหมิงฮ่องเต้คงจะพิโรธอย่างไม่อาจควบคุมได้ไปนานแล้ว หลังจากบรรยากาศอันคับข้องใจอันเนิ่นนานผ่านไปจู่ๆก็มีนางกำนัลคนหนึ่งคุกเข่าลงและกล่าวว่าทูลฝ่าบาทหม่อมฉันหม่อมฉันเคยเห็นยวนยางเถิงขึ้นอยู่ในที่แห่งหนึ่งเพคะ ที่ใด ขณะที่จิงหมิงฮ่องเต้กำลังซักถาม ผู้ที่จำนางกำนัลคนนี้ได้ล้วนส่งสายตาหันไปมองดูเสียนเฟย เสียนเฟยไม่อาจรักษาท่าทีอันสงบของนางได้อีกต่อไปก่อนจะเอ่ยถามอย่างเฉียบขาดว่าสือหลิวเจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้ากำลังกล่าวสิ่งใดอยู่ นางกำนัลผู้นั้นนามว่าสือหลิวเป็นนางกำนัลในตำหนักอวิเฉวียน ซึ่งในวันนี้เดินทางมาร่วมงานเลี้ยงพร้อมกับเสียนเฟย พระสนมฟังในสิ่งที่นางกล่าวก่อนจิงหมิงฮ่องเต้เหลือบมองเสียนเฟยแล้วกล่าวออกมาอย่างเย็นชา เสียนเฟยคาดไม่ถึงว่าจะเกิดปัญหาขึ้นกับนางจึงพยายามอดทนต่อความโมโหแล้วเอ่ยถามนางกำนัลว่าเจ้าลองว่ามาสิ ว่ายวนยังเถิงนั้นเคยเห็นอยู่ที่ใด นางกำนัลเหลือบมองเสียนเฟยอย่างกังวลใจก่อนจะก้มศีรษะลงแล้วตอบว่าหม่อมฉันเคยเห็นยวนยางเถิงนี้ที่เรือนของเฉินเหมยเหริน เฉินเหมยเหริน จิงหมิงฮ่องเต้รู้สึกสับสนเล็กน้อยฮองเฮาเอ่ยเตือนขึ้นอย่างรอบคอบว่าเฉินเหมยเหรินคือมารดาขององค์หญิงสิบสี่เรือนของนางตั้งอยู่ด้านข้างของตำหนักอวิเฉวียน วังหลังแห่งราชวงศ์ต้าโจวนั้นค่อนข้างพิถีพิถันหากพวกนางไต่เต้าตำแหน่งขึ้นไปถึงระดับหนึ่งแล้วจึงจะสามารถมีตำหนักส่วนตัวอยู่เป็นอิสระได้ ตำแหน่งเจียหวีและเหมยเหรินเหล่านี้ทำได้เพียงอาศัยอยู่กับนางสนมระดับสูงเท่านั้น เมื่อได้ยินนางกำนัลกล่าวว่าเคยเห็นยวนยังเถิงที่เรือนของเฉินเหมยเหรินเสียนเฟยก็โล่งใจเล็กน้อยแต่ขณะเดียวกันนางก็รู้สึกโชคร้ายเหลือเกิน นางสนมชั้นล่างเช่นนี้อาศัยกระจัดกระจายไปทั่วแต่จะให้พวกนางอาศัยอยู่ที่ใดนั้นก็มีคนจัดการขึ้นอยู่กับตำแหน่งไม่ใช่ว่านางรู้สึกถูกชะตาจึงอยากให้มาอาศัยอยู่ในพระตำหนักอวิเฉวียนด้วยกันเสียหน่อย แม้จะไม่รู้ว่าพระชายาเยี่ยนอ่องเอ๋ยถามถึงยวนยังเถิงเพื่อสิ่งใดแต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องดีเพราะผู้ที่อาศัยอยู่ในข้างตำหนักอวิเฉวียนปลูกมันไว้ช่างเป็นหายนะจริงๆเฉินเหมยเหรินอยู่ที่ใดเมื่อจิงหมิงฮ่องเต้รับรู้ถึงตำแหน่งและสถานการณ์ทั่วไปของเฉินเหมยเหรินแล้ว จึงได้ขมวดคิ้วขึ้นถาม เดิมทีงานเลี้ยงนี้ฮองเฮาเป็นคนจัดขึ้น นางจึงเข้าใจและรู้เรื่องนี้ดีเมื่อได้ยินดังนั้นจึงรีบเอ่ยขึ้นว่าเฉินเหมยเหรินขอลาเพคะ ลาอย่างนั้นหรือ เมื่อสองวันก่อนองค์หญิงสิบสี่ประชวรเฉินเหมยเหรินจึงขอลากล่าวว่าจะไปดูแลองค์หญิงสิบสี่เพคะ เมื่อองค์หญิงสิบสี่ชันษาได้สิบสอง จึงไม่เหมาะสมที่จะอาศัยอยู่กับมารดาองค์หญิงสิบสี่อายุเท่ากับองค์หญิงฝูชิง นางได้ย้ายออกจากตำหนักอวิเฉวียนไปนานแล้ว แน่นอนว่าแม้เหล่าองค์หญิงจะแยกกันอยู่กับมารดาเมื่อโตขึ้นแต่ก็ล้วนอยู่ในวังหลังเหล่าสนมต้องการที่จะไปเยี่ยมเยียนเที่ยวหาก็สะดวกยิ่งนัก ด้วยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นต้องรายงานต่อฮองเฮา นั่นหมายความว่าเฉินเหมยเหรินและองค์หญิงสิบสี่ไม่อยู่ในห้องโถงนี่หรือจิงหมิงฮ่องเต้ขมวดคิ้วเข้าหากันอารมณ์ของเขาดูหนักอึ้งเล็กน้อยฮองเฮาพยักหน้าเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้มองไปทางเจียงซื่อสะใภ้เจ็ดบัดนี้เจ้ารู้แล้วว่ายวนยางเถิงอยู่ที่ใด เจ้าถามสิ่งนี้เพื่อเหตุใด หม่อมฉันต้องการจะไปดูด้วยตาของตนเองเพคะ เมื่อได้ยินเจียงซื่อกล่าวดังนั้นก็ยิ่งทำให้น่าสงสัยมากขึ้นจิงหมิงฮ่องเต้อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองดูอวิจิน ภรรยาของเจ้าเจ็ดกำลังทำสิ่งใดอยู่กันแน่ เสด็จพ่อเพคะลูกไม่ได้ต้องการจะปิดบังแต่อย่างใดทว่าเรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญนักลูกไม่กล้าจะคิดไปเองโดยไม่มีหลักฐานเพราะอาจเป็นการปรักปรำผู้อื่นได้ลูกทำได้เพียงเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นจึงจะมั่นใจ จิงหมิงฮ่องเต้ถอนหายใจออกมาเอาตามนั้น จงให้พานไหพาไปที่ตำหนักอวิเฉวียนเถิด เจียงซื่อย่อเข่าลงเล็กน้อยลูกขอให้ย่วนซือติดตามไปด้วยเพคะ บัดนี้เขาได้อนุญาตให้เจียงซื่อเดินทางไปยังตำหนักอวิเฉวียนแล้วจิงหมิงฮ่องเต้จึงไม่อยากจะทำให้เรื่องนี้ต้องอึดอัดใจไปกว่าเดิมเขาพยักหน้าโดยไม่ลังเล เดิมทีวิจินต้องการจะร้องขอเดินทางไปพร้อมกับเจียงซื่อด้วยแต่เมื่อเห็นสายตาของเจียงซื่อที่มองมาเขาจึงปฏิเสธความคิดนี้ไป ผู้ที่อึดอัดใจมากที่สุดคงจะเป็นเสียนเฟย พระชายาเยี่ยนอ๋องจะเดินทางไปที่ตำหนักอวิเฉวียนด้วยตนเอง นางคิดอะไรอยู่กันแน่ หรือการตายขององค์หญิงสิบห้าเกี่ยวข้องกับเฉินเมยเหรินจะเป็นไปได้อย่างไร ยิ่งคิดยิ่งไม่เข้าใจทำให้เสียนเฟยอึดอัดเสียจนอยากจะไปปลดทุกข์อีกแล้ว แต่มีคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดออกจากห้องโถงหากนางจะเอ่ยกับจิงหมิงฮ่องเต้ว่าจะไปเข้าห้องสุขาก็คงจะขายหน้ายิ่งนัก จะทำอย่างไรได้คงต้องอดทนเท่านั้น ระหว่างการรอคอยจิงหมิงฮ่องเต้จึงหลับตาลงไม่กล่าวสิ่งใดออกมาคนที่อยู่ด้านล่างอดไม่ได้ที่จะกระซิบกระซาบกัน พระชายาเยี่ยนอ๋องเสด็จไปดูยวนยางเถิงเพื่อสิ่งใด ใครจะไปรู้เล่า หรือยวนยางเถิงจะเป็นพิษกัน ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงเรื่องตลกน่าสิ แต่บรรดาหมอหลวงที่ยังอยู่ในห้องโถงส่งสายตาแลกเปลี่ยนกันไปมาพวกเขามีการคาดเดาอันน่ากลัวบางอย่างปรากฏขึ้น แน่นอนว่าหากพระชายาเยี่ยนอ๋องยังไม่กลับมาพวกเขาก็ไม่กล้าจะเอ่ยสิ่งใดแม้แต่คำเดียว องค์หญิงใหญ่หลงหยางไร้ความอดทนนางหันไปหัวเราะกับหนิงหลัวจวินจู่ว่าจากที่ข้ามองดูพระชายาเยี่ยนอ๋องเพียงแซงทำตัวลึกลับเท่านั้นหนิงหลัวจวินจู่คือมารดาของเฉินหุยฝูในงานชมดอกเหมยบุตรสาวของตนสร้างเรื่องขายหน้าเอาไว้เมื่อนางพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็รู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับเจียงซื่ออย่างแน่นอน ดังนั้นนางจึงไม่เห็นด้วยกับประโยคขององค์หญิงใหญ่หลงหยางเมื่อครู่ก่อนจะกระซิบตอบว่า ก็ยากที่จะตัดสินอย่าเห็นว่าพระชายาเยี่ยนอ๋องอายุน้อยทว่านางมีวิธีจัดการมากมายทีเดียว หลังสิ้นสุดการรอคอยอันยาวนาน ในที่สุดเจียงซื่อก็กลับมาพร้อมกับผ้าเช็ดหน้าที่พับไว้ในมือ สะใภ้เจ็ดเจ้าช่วยอธิบายอย่างละเอียดได้หรือไม่จิงหมิงฮ่องเต้ลืมตาขึ้นแล้วมองไปทางพานไห่ พานไห่คือขันทีที่จิงหมิงฮ่องเต้ให้ความเชื่อใจมากที่สุด เขาผ่านพายุมามากมายหลายหน แต่ขณะนี้ใบหน้าของเขาดูซีดเผือดเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างที่น่าตกใจเกิดขึ้น เสด็จพ่อเพคะหม่อมฉันค้นพบต้นตอของพิษแล้ว เมื่อกล่าวประโยคนี้ออกมาทุกคนล้วนพากันตกตะลึง อยู่ที่ใดจิงหมิงฮ่องเต้ไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม เจียงซื่อกล่าวอย่างใจเย็นว่าอยู่ในยวนยางเถิงเพคะ เป็นไปไม่ได้ยวนยางเถิงไม่เพียงแต่จะไร้พิษอีกทั้งยังเป็นยาชั้นดีหลายคนกล่าวออกมาเช่นนั้น พิษจากยวนยางเถิงทำให้องค์หญิงสิบห้าสิ้นพระชนได้ในเวลาอันสั้น ช่างน่าขันสิ้นดี เจียงซื่อไม่ได้แสดงท่าทีใดๆออกมา นางโค้งคารวะแล้วกล่าวว่าเสด็จพ่อเพกเรื่องนี้โปรดให้จางย่วนสื่อเป็นผู้อธิบายเถิด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ สี่ร้อยสิบหก เฉินเหมยเหริน จิงหมิงฮ่องเต้จึงมองไปที่จางย่วนสื่อ จางย่วนสื่อค่อนข้างจะมีอายุแล้วใบหน้าของเขาเหี่ยวย่นมีหนวดเคราสีขาวราวหิมะ จากประสบการณ์มากมายเป็นแรมปีอีกทั้งประจำการอยู่ในโรงหมอหลวงบุคคลเช่นนี้มักสงบนิ่งดั่งเช่นขุนเขาแต่ขณะนี้สายตาแห่งความหวาดกลัวและไม่สบายใจก็ยากที่จะปิดซ่อนเอาไว้ จางย่วนสื่อโค้งคำนับจิงหมิงฮ่องเติ้งอย่างสุดกำลังน้ำเสียงแหบแห้งดังขึ้นในห้องโถงทูลฝ่าบาท สิ่งที่พระชายาเยี่ยนอ๋องกล่าวมานั้นถูกต้องแล้วที่มาของพิษนั้นคือยวนยางเถิงพะยะค่ะ เมื่อได้ยินจางย่วนสื่อกล่าวเช่นนั้นทุกคนจึงหยุดการคัดค้านลงแล้วรอฟังเขากล่าวต่อไป จางย่วนสื่อก้มศีรษะลงรายงานว่ายวนยางเถิงเป็นยาดีและใช้ในการล้างพิษได้ สิ่งนี้เป็นความจริงโดยไม่ต้องสงสัย แต่มีต้นหญ้าชนิดหนึ่งซึ่งมองดูจากภายนอกคล้ายกับยวนยางเถิงหากไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้เรื่องยาก็คงยากที่จะแยกแยะและเจ้าสิ่งนี้คือหญ้าชนิดหนึ่งในตระกูลหญ้าไส้ขาด นามว่าดอกโกเวิร์น ภาษาพื้นบ้านหญ้าไส้ขาดเป็นเพียงคำเรียกทั่วไปบรรดาหญ้าที่มีพิษร้ายแรงหลายชนิดชาวบ้านล้วนเรียกพวกมันว่าหญ้าไส้ขาดและดอกโกเวิร์นก็เป็นหนึ่งในนั้น ดอกโกเวิร์นมีพิษร้ายแรงมากโดยเฉพาะรากและใบอ่อนในปริมาณเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้ผู้ใดรับพิษถึงตายได้ในเวลาอันสั้นและภายนอกของมันมีลักษณะที่ชวนสับสนมองไปคล้ายกับยวนยางเถิงที่ทุกคนรู้จัก โดยมากแล้วดอกโกเวิร์นจะขึ้นอยู่ทางใต้ผู้คนในนี้โดยมากมักจะเกิดและเติบโตในเมืองหลวงจึงไม่เคยเห็นหรือแม้กระทั่งได้ยินชื่อมาก่อน เมื่อได้ยินคำอธิบายจากจางย่วนสื่อ ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน มีพืชพิษที่ลักษณะคล้ายกับยวนยางเถิงด้วยหรือนี่ช่างน่ากลัวเหลือเกินแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงนั่นก็คือในเรือนของเฉินเหมยเหรินมียวนยางเถิงปลูกเอาไว้และพระชายาเยี่ยนอ๋องกับจางย่วนสื่อพบดอกโกเหวินแทรกอยู่ท่ามกลางสวนยวนยางเถิงนั้นด้วย เรื่องนี้ทำให้ทุกคนคาดไม่คิดจริงๆ ข้าขอดูดอกโกเหวินหน่อย เจียงซื่อเปิดผ้าเช็ดหน้าในมือออกเผยให้เห็นใบไม้และดอกไม้ที่อยู่ด้านใน สายตาของทุกคนเบิกกว้างพวกเขาพบดอกไม้สีเหลืองอ่อนมองไปคล้ายยวนยางเถิงยิ่งนัก จิงหมิงฮ่องเต้ก้าวไปข้างหน้าดวงตาของเขาดูลึกล้ำนี่คือดอกโกเหวินหรือ ในความทรงจำของเขามีเพียงครั้งเดียวที่เคยเห็นยวนยางเถิงเมื่อครั้นเสด็จออกจากพระราชวังขณะนั้นมันกำลังออกดอกบานสะพรั่งสีทองและสีเงินสลับกันแพรวๆไม่ต่างจากสิ่งที่พระชายาเยี่ยนอ๋องถือในมือตอนนี้เลย ทว่าในตอนนั้นเขาเพียงแค่เหลือบมองดูอย่างไม่ได้สนใจมันนักหากเอ่ยถามเขาว่าดอกไม้ที่อยู่ตรงหน้าคือดอกเหรินตงหรือไม่เขาเองก็ไม่อาจบอกได้แน่ชัด เมื่อไม่อาจแน่ใจได้ก็ควรจะฟังคำของหมอหลวงผู้ที่มีความถนัดเฉพาะทางล้วนชำนาญกว่า เรื่องนี้จิงหมิงฮ่องเต้เข้าใจดี ทูลฝ่าบาทโปรดทอดพระเนตรดูความแตกต่างนี่จึงจะเป็นดอกยวนยางเถิงพะยะค่ะหมอหลวงจึงหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋าเสื้อและเปิดออกให้แก่จิงหมิงฮ่องเต้ทอดพระเนตร เมื่อจิงหมิงฮ่องเต้พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วจึงพบความแตกต่างเล็กน้อย ดอกโกวันนี้พวกเจ้าค้นพบมันอยู่ในท่ามกลางยวนยางเถิงหรือ เจียงซื่อตอบรับเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้จ้องมองไปที่เจียงซื่อครู่หนึ่งก่อนจะหันไปเอ่ยถามพานไหที่อยู่ด้านข้างว่าองค์หญิงสิบสี่เป็นอย่างไรบ้าง พานไหรีบตอบกลับทันทีว่ากระหม่อมได้ส่งคนไปคอยดูอยู่ด้านนอกแล้วพะยะค่ะแต่ไม่กล้าเข้าไปรบกวนองค์หญิงและเฉินเหมยเหริน เนื่องจากเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพระสนมของฮ่องเต้และองค์หญิง ดังนั้นหากไม่มีคำสั่งจากจิงหมิงฮ่องเต้พานไห่จึงไม่กล้าจะกระทำการใดโดยพลการ สายตาของจิงหมิงฮ่องเต้กวาดมองผู้คนในห้องโถงน้ำเสียงของเขาดูเย็นชาเล็กน้อยว่าข้าและฮองเฮาจะไปเยี่ยมองค์หญิงสิบสี่สักหน่อยทุกคนอยู่รอในที่แห่งนี้ก่อน ทุกคนตอบรับเป็นเสียงเดียวกัน จากนั้นจิงหมิงฮ่องเต้ก็ยื่นมือออกไปทางฮองเฮา ในสถานการณ์ที่เป็นทางการเหล่านี้ จิงหมิงฮ่องเต้ให้เกียรติองค์ฮองเฮาเสมอมา ฮองเฮาวางมือลงในมือของจิงหมิงฮ่องเต้ เจ้าเจ็ดเดินทางไปกับข้าพร้อมกับชายาของเจ้า อวิจินตอบรับจากนั้นยื่นมือออกไปทางเจียงซื่อเช่นเดียวกับที่จิงหมิงฮ่องเต้ทำภายใต้การจับจ้องของทุกคนเจียงซื่อยื่นมือออกไปวางมือของนางไว้ในมือของอวิจินสองสามีภรรยาเดินตามฮ่องเต้และฮองเฮาออกไปจากตำหนักฉางเซิงปล่อยให้ทุกคนได้แต่จ้องมองอยู่ที่นั่น เยี่ยนอ๋องและพระชายาเยี่ยนอ๋องกล้าเดินจับมือกันในที่สาธารณะช่างไร้ยางอายเหลือเกิน หืมฮ่องเต้และฮองเฮาก็จับมือกันเช่นกันหรือทว่าทั้งสองคือผู้สูงสุดในใต้หล้าจะเปรียบเทียบกันได้อย่างไร พวกเจ้าว่าเฉินเหมยเหรินคือฆาตกรที่ฆ่าองค์หญิงสิบห้าจริงหรือ องค์หญิงสิบห้าเป็นเพียงแพะรับบาปเท่านั้นผู้ที่ต้องการจะปลงพระชนที่จริงแล้วคือ ข้าคิดไม่ออกจริงๆเพียงแค่เหมยเหรินคนหนึ่งเหตุใดจึง สถานการณ์เช่นนี้กับเรื่องราวอย่างนี้แม้ผู้ที่อยู่ในห้องโถงล้วนเป็นพระราชวงศ์ที่ตามปกติในชีวิตประจำวันมักจะกระทำการใดอย่างเปิดเผยไม่สนใจผู้อื่นแต่พวกเขาทั้งหลายก็ไม่กล้าเอ่ยประโยคเต็มออกมา น่าประหลาดใจยิ่งนัก ทุกคนอยากรู้อยากเห็นเหลือเกิน น่าเสียดายที่พวกตนไม่ใช่สองสามีภรรยาเยี่ยนอ๋อง ขณะที่ทุกคนคิดเยี่ยงนั้นก็มีสายตาเหลือบมองมาทางองค์รัชทายาทเป็นครั้งคราว เมื่อคิดไปว่าฮ่องเต้อนุญาตเพียงแค่เยี่ยนอ๋องและพระชายาเยี่ยนอ๋องติดตามไปด้วยเท่านั้น ส่วนองค์รัชทายาทและพระชายายังคงนั่งอยู่ในห้องโถงเช่นเดียวกับพวกตนทุกคนก็ดูเหมือนได้รับความยุติธรรมสมดุลกัน องค์รัชทายาทข้าไม่ได้เป็นผู้วางยาพิษสักหน่อยเหตุใดพวกเจ้าจึงมองมาเช่นนั้น พวกเขาทั้งหลายเดินทางมาถึงตำหนักขององค์หญิงสิบสี่โดยมีจิงหมิงฮ่องเต้เป็นผู้นำทาง ด้านในมีบ่าวเฝ้าอยู่นับสิบคนแต่ทุกคนก็ไม่ได้ทำให้ผู้ที่อยู่ภายในต้องแตกตื่น จิงหมิงฮ่องเต้หยุดฝีเท้าลงเล็กน้อย เจียงซื่อกระซิบขึ้นว่าเสด็จพ่อเพกแม้เราจะพบหญ้าไส้ขาดในตำหนักอวิเฉวียนแต่ถึงอย่างไรนางรำผู้นั้นก็สิ้นใจไปแล้วไม่อาจพิสูจน์สิ่งใดได้ จิงหมิงฮ่องเต้ยกมือขึ้นห้ามแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงอันลึกล้ำว่าสิ่งเหล่านี้ข้ารู้อยู่แก่ใจเจ้าไม่จำเป็นต้องเอ่ยให้มากความ เจียงซื่อจึงหยุดคำพูดของตนลง เดิมที่ดอกโกเวิร์นควรจะเติบโตในเขตแดนใต้แต่กลับมาขึ้นสอดแทรกท่ามกลางยวนยางเถิง หากจะบอกว่าเป็นเพียงเรื่องบังเอิญคงจะน่าขำเกินไปแต่ใดๆในโลกล้วนไม่แน่นอน นางต้องการจะเอ่ยเตือนออกไปจึงจะสบายใจ อวิจินกุมมือนางเอาไว้แล้วกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าเสด็จพ่อฉลาดหลักแหลมเขาจะไม่มีวันลงโทษผู้บริสุทธิ์เด็ดขาดและจะไม่ปล่อยให้คนร้ายได้ลอยนวล จิงหมิงฮ่องเต้เหลือบมองดูอวิจินเขาเดินเข้าไปและกล่าวเบาๆว่าแจ้งเถิด บ่าวรับใช้จึงได้ตะโกนด้วยเสียงอันดังว่าฮ่องเต้และฮองเฮาเสด็จ ประตูเรือนใหญ่เปิดออกจิงหมิงฮ่องเต้เสด็จเข้าไปด้านใน นางกำนันที่อยู่ในเรือนคุกเข่าเรียงนางกำนันที่อยู่ภายในซึ่งเพิ่งเดินออกมาก็รีบคุกเข่าลงเช่นกัน สตรีนางหนึ่งสวมชุดในพระราชวังแต่งหน้าจางๆเร่งฝีเท้าเดินออกมาถวายบังคมฮ่องเต้ถวายบังคมเหนียงเหนียงเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้หยุดยืนอยู่ตรงหน้าของสตรีนางนั้นก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงยากจะอธิบายว่าเฉินเหมยเหริน เฉินเหมยเหรินเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนอกจากใบหน้าอันตึงเครียดที่นางเคยพบเห็นของฮ่องเต้และฮองเฮาแล้วยังมีผู้คนอีกมากมายที่นางไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน เส้นเลือดฟาดบนใบหน้านางจางหายไปทันใด เจ้าจะยอมรับผิดหรือไม่ จิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยถามอย่างชัดเจน เฉินเหมยเหรินสะดุ้งตัวสั่น ไม่รอให้นางกล่าวสิ่งใดออกมาจิงหมิงฮ่องเต้ทำสีหน้าโกรธเคืองว่านางรำผู้นั้นให้การสารภาพแล้ว เจ้ายังต้องการโต้เถียงสิ่งใดอีก เมื่อได้ยินว่านางรำได้รับการสารภาพแล้วความตื่นตระหนกของเฉินเหมยเหรินก็ไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไป นางทรุดตัวลงที่พื้นด้วยความสิ้นหวัง ทหารไปนำตัวองค์หญิงสิบสี่ออกมาข้าเดินทางมาเช่นนี้นางยังไม่ออกมาคารวะอีกหรือ เมื่อจิงหมิงฮ่องเต้กล่าวว่าต้องการจะพบองค์หญิงสิบสี่เฉินเหมยเหรินจึงหมอบลงที่พื้นแล้วร้องขอว่าฝ่าบาทเพคะองค์หญิงสิบสี่กำลังป่วยหนักฝ่าบาทต้องการทราบสิ่งใดหม่อมฉันยอมรับทุกประการ ขอเพียงฝ่าบาทอย่าได้ทำให้องค์หญิงสิบสี่ต้องลำบากใจ นางไม่เกี่ยวข้อง นางเป็นผู้บริสุทธิ์เพคะ เอาล่ะถ้าเช่นนั้นเจ้าจงกล่าวมาจิงหมิงฮ่องเต้ยืนอยู่ที่กลางลานด้วยสายตาเย็นชา เฉินเหมยเหรินใช้หน้าผากกระแทกไปที่พื้นอย่างแรงขอโปรดฝ่าบาทอนุญาตให้หม่อมฉันเข้าไปพบองค์หญิงสิบสี่อีกสักหนถือว่าเป็นการบอกลานางเถิดเพคะ เมื่อสตรีผู้นี้คุกเข่าร้องขอเช่นขอทาน จิงหมิงฮ่องเต้แม้จะโมโหแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ใจอ่อนพยักหน้าเห็นด้วย ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาทเฉินเหมยเหรินเกรงว่าองค์จิงหมิงฮ่องเต้จะเปลี่ยนใจจึงได้รีบวิ่งเข้าไปทางประตูในขณะที่กำลังจะก้าวเข้าไปนั้นนางก็ได้ชะลอลงแล้วจัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนจะเดินเข้าไปด้านในอวิจินเห็นร่างที่หายเข้าไปในประตูแล้วก็ได้แต่ส่ายหน้า ไม่ใช่สตรีผู้เป็นที่รักสักหน่อยเหตุใดจึงใจอ่อนเล่านิสัยเช่นนี้ของเสด็จพ่อจะต้องเปลี่ยนสักที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ